ก็ถามแล้วก็ตอบแทนได้นะตอนนี้เบื่อ นะฮะอ่ะ
ไม่มีตังค์ใช้
ใช่ก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่เจอผลกระทบจากโควิด
อืม
สิบเก้า ครับนักร้องหนุ่มสิงโตนำโชคตอนนี้บอกว่าถูกยกเลิกคอนเสิร์ตเลื่อนออกไปไม่มีกำหนดเลย
อืม
เจ้าตัวก็บอกโอดเหมือนกันนะเหมือนว่าปีที่แล้วเลยแต่ก็มีช่วงที่มันดีขึ้นมาพอรับงานได้บ้างก็ออกไปทำงานพอมาเจอช่วงนี้หยุดเลย พร้อมบอกว่าตอนนี้ไม่ขออะไรมากครับขอให้ครอบครัวปลอดภัยจากโควิดครับ
มันเหมือนไอ้ช่วงเหมือนปีที่แล้วใช่ไหมครับ ปีที่แล้วก็ตกใจเลยนะตกใจเลย แล้วมันก็มันก็ ดีขึ้นมาดีขึ้นมาแล้วมันก็พอรับงานรับอะไรอยู่ แต่พอช่วงนี้ช่วงนี้ก็หยุดไปเลยครับเมื่อก่อนที่แบบงานแบบ cancel เราก็โอ้โห cancel เราแหม เสียดายนะจะได้ออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตัวนี้เราต้องขอนะครับพี่ผมช่วงนี้โอ้โหลูกก็ถามด้วย นึกออกไหมกลัวแบบไปเอามาติดที่บ้านไม่มีคนดูลูกยิ่งเห็นข่าวแบบว่า
ค่ะ
เด็กสามขวบสี่ขวบไม่ขึ้นรถตู้ไปคนเดียวเลยเออน่าสงสาร
อืม
ก็เลยช่วงนี้ก็เลย cancel ด้วยเลยขอ cancel
อืม
เราไม่เจ็บไข้เนาะผมว่าก็โชคดีแล้ว
อืม
โชคดี
มันต้องมีเครียดๆอยู่แล้วเนาะพี่เนาะเพราะค่าใช้จ่ายมันต้อง
มันก็ ผมเข้าใจนะว่า แหมมันต้องเครียดอยู่แล้วแหละอย่างบางคน เขารายได้ขาดเพราะอะไรเงี้ย รายได้ขาดก็ มันเป็นเรื่องใหญ่เนาะมันก็ต้องบางคนก็ต้องเครียดบ้างอะไรเงี้ย
อืม
แต่อย่างของผมก็คือ อย่างที่บอกก็คือแค่ไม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 ่ป่วยนี่ก็ happy และดีใจมากเลยแค่แบบ
อืม
วันก่อนซื้อไอ้เครื่องตรวจที่เจาะเจาะนิ้วอะ
อ๋อ
เจาะนิ้วแล้วตรวจดู แล้วมันขึ้นแบบเราไม่เป็นนะ ดีใจกว่าถูกหวยอีกอยู่แต่บ้านใส่เวลาไปซื้อของมันจะใส่สองชั้นเลย
อืม
ใส่สองชั้น ไอ้แอลกอฮอล์ตามเซเว่นอ่ะ ผมแทบอาบ กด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 อาบเลย ล้างตลอดล้างจนมือเปื่อย
อืม
แล้วถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ ก็ไม่ออกไปไหนเลยตอนนี้ยังยังไม่คิดเลยครับยังไม่คิดแต่ก็มีแบบมีเล่น เอ่อ แต่เกิดก็ปีที่แล้วแล้วแหละที่แบบเล่น เล่นเล่นในเนี่ยในในโทรศัพท์อ่ะเขาเรียกอะไรนะ
ไลฟ์สดเหรอคะ
ไลฟ์ไลฟ์
ไลฟ์สด
อ่าไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเมื่อปีที่แล้วแต่ปีนี้ไม่ไม่ค่อยได้ทำอะไร
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ